ไปคือ ลัคนาราศีกันครับมีใครกันบ้าง มีใครท่านใดลัคนาราศีกันบ้างพิมพ์ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่เลยพิมพ์เลยเนี่ยพิมพ์พิมพ์พิมพ์เข้าไป นะชาวลัคนาราศีกันนะเออพิมพ์ให้ดูด้วยนะจ๊ะ ชาวลัคนาราศีกัน ส่งผลอย่างไรกับดาวอาทิตย์ย้ายตรงนี้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุ หมายถึงครอบครัวนะฮะหมายถึงยวดยานพาหนะบ้านช่อง นะฮะญาติพี่น้องไปอยู่ในเรือนตรงนี้ดาวอาทิตย์มาจากเรือนวินาศแล้วก็ไป ดาวอาทิตย์ไปตรีโกณกับดาวพฤหัสซึ่งอยู่ในเรือนมรณะชาวลัคนาราศีกันจะมีเรื่องจุกจิกใจเดือดร้อนเพราะเรื่องของญาติพี่น้องนะให้ระวัง นะฮะสวัสดีคุณเจตนะครับนะฮะดาวอาทิตย์ไปอยู่ตรงนี้ นะครับระวังจะต้องจุกจิกเดือดร้อนเพราะญาติญาตินำเรื่องเดือดร้อนมาให้ถ้าไม่เรื่องเงินก็เรื่องความรู้สึกนำพาความยุ่งยากจิตยุ่งยากใจมาให้พอสมควร นะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์นั้นไปอยู่ในเรือนคู่มิตรตรงนี้ดาวเจ้าเรือนคู่มิตรไปเป็นมรณะ ส่งผลในเรื่องความรักด้วยในทางอ้อมๆนั่นหมายถึงว่าคุณอาจต้องมีเรื่องตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องความรักในช่วงจังหวะตรงนี้ที่ดาวอาทิตย์ย้ายก็ได้อาทิตย์นั้นเป็นดาวที่มีความสว่างอยู่ในตัวแล้วก็มีคน มันมีดาวที่มันเป็นดาวที่มันคล้ายๆกับมันส่งผลดีในแง่ของการที่มันไปสัมพันธ์กับดาวใดๆนั้นทำให้ดาวดวงนั้นมีพลังมากยิ่งขึ้นแต่ก็เป็นทั้งพลังทางทางที่ดีทางที่ลบด้วย นะครับโหราศาสตร์มันมีอยู่สองด้านดาวก็มีสองด้านเช่นกันดาวอาทิตย์นั้นไปอยู่ตรงนี้ในเรือนพันธุเนี่ยไปอยู่เรือนพฤหัสก็จริง นะครับแต่เรือนแต่ดาวพฤหัสเองไปอยู่ในเรือนมรณะ ให้ระวังเรื่องเดือดร้อนเพราะญาติ ไอการทำมาหากินของคุณเองไม่น่าจะมีปัญหาหรอกน่าจะมีความสำเร็จน่าจะมีความก้าวหน้าดีแต่ให้ระวังเรื่องเดือดร้อนเพราะญาติหรือญาตินำเรื่องกุ้มจิตกุ้มใจมาให้ นะครับหรือญาตินำเรื่องกลุ้มจิตกลุ้มใจมาให้มีเรื่องไม่สบายใจหรืออย่างน้อยที่สุดอาจจะต้องมีเรื่องซ่อมรถซ่อมรถซ่อมบ้านอะไรก็แล้วแต่ นะครับนี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีกันแต่เรื่องความรักก็อาจจะต้องมีเรื่องต้องตัดสินใจอยู่เหมือนกันนะครับก็ไปลองดูก็แล้วกันนะดาวที่โคจรแบบนี้มักจะส่งผลในแนวทางหรือทิศทางที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว ดาวอาทิตย์ยังไปโยกกับดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นคู่สมพลกันถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่อาทิตย์กับศุกร์นั้นไม่ได้เป็นดาวที่ให้ร้ายกันเป็นดาวที่เป็นมิตรต่อกันดาวศุกร์อยู่ในเดือนการเงินคุณน่ะไอ้ลำพังหากินเองใช้เองอ่ะไม่มีปัญหาหรอกระวังจะเดือดร้อนเพราะญาติหรืออย่างน้อยที่สุดคือซ่อมบ้านซ่อมรถอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างแน่ๆชาวลัคนาราศีกันไปดูได้เลย นะครับดาวอาทิตย์ย้ายสิบเจ็ดธันวาคมตรงนี้อยู่เป็นถึงประมาณกลางๆเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ด ก็ส่งผลด้วยประการฉนี้แหละนะครับนี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีกันนะ